เตี้ยหนีออกจากบ้านเมสซี่ทำยังไง เมสซี่ก็นั่งเฝ้าสิคะ นั่งเฝ้าอยู่ตรงข้างรั้วนี่แหละค่ะ เมสซี่เอ้ยไม่ต้องไปเฝ้าเขาหรอกมันร้อน นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิงเมสซี่ จ้องเตี้ยเตี้ยอยู่ข้างนอกคนได้ค่ะ เตี้ยหนีออกจากบ้าน เมื่อกี้ดีดันก้นเขาเซยเวลาเขาจะออก ห้องใส่น้ำกับบ่ท่าน เนี่ย เป็นจังไดล่ะบักลา ในมองเขาละบานนี่ เป็นจังไดล่ะ เขาย่างเล่นอยู่ข้างนอกคุณ นี่แหละค่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะแมสซี่ข่อยบ่ฮู้ว่าฉลาดหรือเป็นหยัง เมื่อกี้นี้เตี้ยออกอยู่ตรงนั้น เจ้าของไปดันก้นเขาพอดันก้นแล้วเจ้าของต้องดอมๆมองๆเขาบานนี่โอ้ยฉลาดคักหมาข่อยก็ได้เนาะ จักแม่นหยังแล้วนี่มันฉลาดหรือมัน <laughs> เมสซี่ตกลงฉลาดหรือเป็นอะไรคะลูก เมสซี่ มันห่อนได้นี่เมสซี่ เมสซี่เอ้ย จ้องเตี่ยอยู่พุ่นค่ะ เตี่ยอยู่ข้างนอก นี่เสียงเตี่ยแหบๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิทายเบิ่งหัวว่าแม่เตี่ยสิ ย่างนี้บ่นี่ค่ะอยู่มุมนี่นี่ค่ะเตี่ยอยู่มุมนี่ นั่นนี่เตี่ยอยู่มุมนี่ค่ะ เตี่ยเข้าบ้านบ่ได้ เขามาบ่ได้เมสซี่กัดได้นี่เมสซี่จ้องอยู่นี่นี่ค่ะเมสซี่นั่นนั่นนั่น นี่ค่ะ จ้องทางงับเขาบ่แม่นหยังได้นี่ เตี่ยนี้อีกแล้วค่ะ เตี่ยมาอีกแล้วเตี่ย เตี่ยก็อยากเข้าบ้านค่ะ แต่ว่าบ่กล้าเข้ายายต้องเอาเมสซี่เข้าไปก่อน ยายต้องเอาเมสซี่เข้าก่อนเอาเมสซี่เข้ากรงก่อนถ้าเตี่ยเข้ามาบ่ได้มันจะกัดนั่นนั่นแล่นมาแล้วค่ะ นั่น นี่ ทำยังไงล่ะจ๊ะเมสซี่ ไปพุ่นละพี่น้องพุ่นพุ่นแล่นพุ่นละเตี่ยข่อยอยู่ข้างนอกพุ่นมา ทั้งบีเบอร์ได้บานนี้ เล่นกันอยู่นี่แหละค่ะ สนุกสนานอยู่น้ำเลาะหัวนี่แหละค่ะ พุ่นพุ่นพุ่นเล่นไปพุ่นละมัน <laughs> เล่นไปอีกแล้ว เล่นกลับมา หมาข่อยก็ได้ ไปตากว่าพี่น้อง ลองดูละเล่นอยู่ว่าสนเอา อยากออกน้ำได้นี่อยากออกอยากออกหันอยากกัดเขาพร้อม เอาจังใดละบาดนี้ จังใดดีเมสซี่เอาจังใดดี <laughs> นี่ค่ะอยากออกอยากออกตรงประตูนี่นี่ เตี้ยกันแล่นเล่นอยู่ข้างนอกพุ่นแล้วบัด โอ้โหมันสิมุดเขามองใดนะคะ นี่นะคะเล่นกับหมามีความสุขดีว่าพี่น้องวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว เตี้ยข่อยอยู่มุมใดล่ะ นี่เตี้ยเตี้ยเตี้ยกำลังสิเข้ามา นี่เตี้ยเพิ่นอยู่มุมนี่ เตี้ยหาทางเข้า เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้บ่เตี้ย เย่เขาได้บ่เตี้ยเขาได้บ่เตี้ยเย่เตี้ยเข้าบ้านได้แล้วเก่งเก่งเก่ง หนีได้ก็เข้ามาได้เก่งเก่งเตี้ยเก่งเก่งหลายเตี้ยเก่งเก่ง เป็นจังไดเข้าบ้านได้แล้วบ้านนี้ นั่นเข้าได้แล้ว ย่างเล่นเสร็จแล้วบ้านมีความสุขเอ้ยบีเบอร์ถามว่าไปไสมาเตี้ย เหี่ยวใส่หม่องเดียวกันหั่นละ เอาเหี่ยวลงไป ใส่หม่องเดียวกันหั่นละค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วค่ะเตี้ยก็ได้ ไปแล้วไปแล้ว เพิ่นดีใจ แล่นหากันแล้วไปใส่มาบ่บอกกันเลย เขามาได้แล้วเมื่อยเสร็จแล้วบาดนี้ สั่นแล้วออกดีหลาย คักบ่บาดนี้บักหลาลิ้นยาวเลย หนีออกจากบ้าน เป็นจังไดเป็นจังไดเมื่อยเมื่อย เมื่อยหลายเสร็จแล้ว <laughs> ไปนอนตากแดด นอนตากแดดเขามาเจ้าหาบหาบอยู่บ้านนี้ล่ะเอ้ยคักบ่บาดนี้ นั่นเตี่ยนี้ออกจากบ้านมันไปแล่นตากแดดที่ละเมื่อกี้นี่เมื่อยคักบ่บักละ ไงคุณนะ กินเหย้าคาศอกนี่ ไอ้ซี่ เมื่อยบ่บักละ ไอ้ซี่
ได้หนูมาเลย บอกเขาอย่าเปิดตัวกรงประตู